ถามมาต่อไป อยู่ทางเมืองไทยได้หยังกินง่าย ส่วนทาง Ow-Ti-Sabai-Jai นึ่งกุ้งใหญ่กับตำบักหุ่ง โอ้ย อยากพัก สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาเลยพี่น้องมา เราก็จะกินข้าวนอกบ้านนะคะท่านผู้ชมวันเนี้ย <laughs> เมื่อเพียงแดดครับพ่อมันจะว่าแดดขึ้นตอนเอาท่านผู้ชมเอ้ย เขาก็สิมีปูแล้วพี่น้องนะ มันมีขาปูนิดหน่อยอ่ะ อุ้ย ไม่ได้ห้องดากเอาเนี่ย เอาท่านผู้ชมมา มา เอ้ย สิบ่เวทีสิบ่เงียง บ่อันตกต้มนี่ท่านผู้ชม สิมีข้าวปุ้นนะพี่น้อง มากินผู้เดียวนะ คนสวยมาแล้วบ่กิน บ่ถือกินปลาแดกซื่อๆดาว ใส่กะปิน้องๆพี่น้อง ใบกระเทียมพร้อม เรียกผักเลย เราก็กินข้าวหลังบ้านนะคะ หน้าร้อน หวังว่าญาติคงไม่มานะ <laughs> ญาติก็หมายถึงแมลงวันนะคะท่านผู้ชม <laughs> ผักกะสดๆจากสวนพี่น้อง ผักหมนะพี่น้องเด้อ เอ้ย เอาไปลุยหลายมันสิถืกน้ำตำบักหุ่งมันสิบ่แซ่บ ท่านผู้ชม ผักก็จะสดจากสวนนะพี่น้องนะ โอ้ย สิกินเหลือท่านผู้ชม มาหลายกัน ส่วนท่านผู้ชมก็เห็นท่านผู้ชมอยากเหมือนกัน วันนี้ก็สิมีแนวกินดีอย่างไรพี่น้องเด้อ เงือหยาดมาแล้วผู้หนึ่ง <laughs> เอ้ย หยาดไปรับเชิญคือตัวใหญ่แต่ท่านผู้ชม มันก็ต้องเอาขึ้นอีกเนาะสิเนาะท่านผู้ชมเนาะ ก็สิหาหยังมาห้องเนาะ ข้อยบ่ค่อยมีเวทีปานใดเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็สิสูงโพด อ้าว กินสำเร็จแล้วท่านผู้ชม โอ้ย หยาดมาแล้ว <laughs> โอ้ย บาดนี้ จั่งใดเอา สิแล้วบ่ล่ะ ผู้ใดพาว่ากินอันข้าวนอกบ้าน ครับ มาพี่น้อง ข้อยแลหมดว่า เฮ็ดสวนตากแดดอะ ปลูกดอกไม้ตากแดดวัน โอ้ย ครับ ตำใส่บักกอกเนาะ เดี๋ยวไปเห็นมันไก่บ่ เอ้า มันเจ้าเอา มันเจ้าเอา ยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์อันเวทีบ่แล้วเด้อพี่น้องนะ <laughs> หิวข้าวเนาะ ร่มมา ที่หายเปล่า เปิดอันนี้ไว้ จากห้องนี้เขาไปได้ตัวละมั้ง โอ้ย แซ่บพี่น้อง คือตำเผ็ดแท้ ว่านปูบักพริกเอาเหรอ ตำเผ็ดเลย เออ เจ้า นะครับ ปูเนี่ยซื้อมาแช่แข็งมันจะบ่เหรอ บ่อึดบ่อยาก บ่อึดบ่อยากพี่น้อง คันอึดอึดมันสิอยากอยากจังซั่น ขนาดแช่น้ำไปยังเค็มอยู่ เสียงแอร์ได้ไหมน้อง เปิดแอร์มา อากาศร้อน โอ้ย เหลี่ยมตาแดด <laughs> ปาดคำเนี่ย แต่เบิ่งกล้องก่อนจะหงายหลังตัวนะ แซ่บ อากาศดีสำหรับวะ <laughs> อะไร
Guy got me ice cream.
ฮะ
Guy got me ice cream.
Really?
I think I'm gonna eat this outside.
Oh, you guys go already? Not for grandma.
ซื้อมาให้อยู่กระสอบ You smell? <laughs> แม่มันจะไปกินข้างนอก
ขับรถไปสมอง
เออ
ขับรถไปอ่ะ อันนี้สิไปพากอ่ะ
บัวของ Dairy Queen นี่ Why so big, Brian?
อืม
มันนะ
ยังออเดอร์ไงค่ะ
ฮะ มีเดียมไหมล่ะ
ไม่หลายเหรอ โตล้นเหรอ ให้เอาบ่
Is that good, Ryan? You like?
ซุปเปอร์ตั้งอย่างไรคนนี้หนาเอิญบ่ได้ยิน ไม่ว่าแต่เขาปากคนเนี่ย ไม่แต่หรอ
โอ้ยกิน
เป็นยังไงพุ่น
มันนางอะไรมันกินในเฮียอะไรก็สิเฮียใจหรอมันหย่อยน้ำยาง
หืม
มันหย่อยน้ำยางอยู่หันมันเลี้ยวแหม
ไอ้สักกี้มันจะละลายเลยเนาะ
แต่ไล่เร็วขึ้นอย่างนี้
Is this watering the plants?
อืม
Why it smells so bad?
ไอ้ยังตากแดดได้เหรอฮะ
I'm watering the plants for you.
No, you go to the sun. It's hot. That's why your ice cream is melt. Yeah, go eat over there. Be careful, you're gonna drop it.
ไปยันตากแดดมันก็เทิร์นเมียวตัวกินบ่ตาไอศกรีมละลาย
Big ice cream. เปียกหมดเลยแม่
หืม
เสือพี่ไอศครีม
โอ้ยมันก็ละลายไปจังโอ้ยไปเอามันเสร็จหนังแม่ง
ฮะ
เอาไปประเภทเท่าเสร็จมือไหมนั่นน่ะน่าลองหาสอบก่อน
เอาถ้วยมาใส่ไหนบอกมา
Put in the cup. Put in the bowl.
Okay.
เอาโบว์แม่นั่งอ่ะไอ้ยังมันเต็มมือเลย ว่ามันย่างไป
เนี่ย
อืม <laughs>
My hand's messy.
เอาส่วนตักกินเอาบ่เนี่ย
Okay.
Put in the bowl. Put in.
The whole thing?
Yeah, the whole, no.
Just the ice cream?
Yeah. Put it. No, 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 no. Like it. Like put your hand out. Put out of your hand.
The whole thing.
The whole thing. The whole thing. Put the whole thing.
<laughs>
Put the whole thing. Put the whole thing. Your hand. Yes. Take the napkin off. Clean your hand first. Come this way.
อะว่าตัวอะไรเลยมันจะบักเก็ต <laughs> ปากกับว่าปากอะ
Is this clean water? Is this clean water?
ล้างยากแล้วมั้ง
Where should I throw this away at?
อืม
โอ้ย เฮ้ย
Where should I put this away at?
Throw away to the trash.
อืม
Put right here first. Come here. Here, put right here.
You wanna clean it?
Put right here first. Put right here. Yes. Clean your hand.
ไม่ต้องแซ่บไปน้อง
Clean your legs too.
Why do my legs itch?
Ice cream.
กินอะไรจะกินมาหาดไปหมดต้นหมดตัวแล้ว
Right here. Right here.
หืม
<laughs> Your shirt.
อ่ะ
Ice cream.
มันก็ละลายไว้น่ะ
<laughs>
This is not really what I intended to do.
Too big.
อ่ะ
Here. Eat it.
ได้เว้นไปใส่เวลาเว้นอ่ะ
That will play sport.
ไม่เกม อืม <laughs> โอ้ยเผ็ดโอเคพี่น้องเผ็ดเผ็ด อยากจะบอกว่าแซ่บ ญาติไหมบินอ้อมขางอ้อมแอลอยู่
Is that good?
อ่ะ
Eat the cone. Eat the cone.
<laughs> Then I'm gonna eat the cone.
ฮะ
Then I'm gonna use the cone to eat.
กินนี่บ่เคยพอหรอกดู
หืม ยังแม่
อืม แม่งวันหรอก กินนี่คือบ่เคยพอหรอกกินปลาแดกอ่ะ
เคยยังสิบ่เคย
โอ้ อ่า กินของไม่หรอกบ่เข้าใจ
หืม
ไม่อยากกิน แล้วกับจะประกอบ
อยู่หลังเนาะ แม่ต้นผักไส้คือบ่ขึ้น
<laughs> มันถึง อันรุ่นแรกมันตาย
ผักอีตูซื้อบ่นี่
อืม
คืองามแท้
งามอยู่ มันตึกแดด
Eat cold like that.
อืม
Yeah, that's all.
อ่ะ
Right here. Sit here. Sit like this.
You love the sun?
ดึงหัวออกเนาะ ดึงหัวออก
ไป take a shower.
Do you have Diamond's phone number?
No.
อื ม
He plays sport.
แบบ โอเค บาย
บอกคุณเพื่อนเลย กินหืนๆเลยแม่
ฮะ
กินหืนๆไปเลย
เอาปี พี่น้องนะเว้ย สุดยอด ซื่นมาดิ <laughs> เยี่ยมตาแดด อืมอืมอืม โอเคพี่น้องสามเทียแล้ว ว้าว กล้องสิปิดกล้อง เดี๋ยวว่าก็สิกินต่อ อืม สุดยอด รับรู้หรอ กินแต่แซ่บคัก เอาไปฟัง พูดบ่